ตัวของกฎธรรมชาติก็ ถ้าจะว่าไปที่เห็นชัดๆนะฮะก็คือกฎไตรลักษณ์
ครับ ครับ
ที่แสดงถึงลักษณะเป็นสามัญธรรมดา3ประการ เริ่มต้นด้วยอนิจจัง
ครับ
ความไม่เที่ยง เนี่ยเรารู้กันทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่ แต่เราไม่เอามาศึกษาไม่เอามาใคร่ครวญไม่เอามาฝึกปฏิบัติ ทีนี้จะมาฝึกปฏิบัติจะมาใคร่ครวญนี่ที่ไหนเขียนเป็นตำราหรือว่าเรียงความอย่างนั้นหรือ
คงไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ นั่นก็คือต้องมานั่งดู เข้าไปที่ไหนดูเข้าไปที่ข้างในที่ข้างในความรู้สึก ให้มองเห็นว่าไอ้สภาวะของความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังคือความเกิดขึ้นตั้งอยู่สักหน่อยนึงแล้วก็ดับไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่าที่เขาว่าเป็นกฎธรรมชาติอันแรกเราอาจจะเริ่มถามด้วยการถามตัวเองจริงไหมจริงไหมเนี่ยถ้าถามเนี่ยจริงหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องตอบว่าจริงแล้ว
จริงแต่ว่าจริงได้ปากใช่ไหมเพราะว่าเราเข้าใจด้วยสมอง
ครับฮะ ครับ
ว่าจริงมันเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราไม่เอามาใคร่ครวญมันก็จริงแต่ปาก แล้วพอผัสสะมามันก็เอาเรื่องกับไอ้ผัสสะแล้วก็เป็นทุกที
อา ครับ
นี่เพราะเรายังไม่ได้ศึกษาด้วยวิธีการปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติเราต้องย้อนเข้ามาดูข้างใน และการย้อนเข้ามาดูข้างในเนี่ยเอาที่ชัดที่สุดที่เราพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เพราะว่าชาวพุทธนั้นเป็น เรียกว่าเป็นคนมีปัญญาว่างั้นเถอะเราต้องใช้ปัญญาเนี่ยเราก็ต้องใช้ปัญญามาศึกษาสิ่งที่เราพิสูจน์ได้ไม่เอาตามเขาว่า ถ้าชาวพุทธไปเชื่อตามเขาว่านี่ไม่ใช่ชาวพุทธเพราะไม่ได้ใช้ปัญญาก็จะถูกเขาจูงจมูกได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราพิสูจน์ได้ก็คือไอ้สิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี่แหละเนี่ยเราดูอนิจจังของตัวเรา เห็นไหม
เห็นครับ
เห็นอยู่ตลอดเวลาว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี่อายุกันเท่าไหร่แล้วก็รู้แล้วใช่ไหมเมื่อสมัย10 ขวบเราเหมือนอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
ไม่เหมือนเลยอ้าว15 20 25 30ไม่เหมือน ยิ่งตอนเป็นพ่อคนเป็นแม่คนยิ่งไม่เหมือนใหญ่
ครับ
นี่พอ30 40เข้าไปโอ้โหไม่เหมือนเลยแต่เราไม่เคยคิดแล้วเราก็บอกว่ามันธรรมดา แต่ไอ้ธรรมดาเนี่ยเรายอมรับไหมใจของเรายอมรับความเป็นธรรมดาอันนี้ไหม ไม่ยอม
ไม่แล้วครับ
ถ้ายอมแล้วก็ไม่ต้องไปตกแต่งประดับประดากันใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปดัดจมูกไม่ต้องไปกรีดไอ้ตรงนั้นกรีดไอ้ตรงนี้ใช่ไหมเพื่อที่จะต่อต้านและฝืนธรรมชาติแต่นี่เรายอมแต่ปากแต่ใจมันไม่ยอมใจไม่ยอมก็เพราะไม่ได้ศึกษามันจึงไม่เห็นความจริงของธรรมชาติแม้จะไปตกแต่งประดับประดาให้มัน เปล่งปลั่งตึงเต่งอะไรสักเท่าไหร่ก็ตามมันก็รักษาไว้ไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องไปอีกไปทำอีกแล้วผลที่สุดมันก็แตก สลาย
ครับ
ไม่กลับคืนสู่เดิมที่จะให้เหมือนเมื่อสาว20หรือว่าหนุ่ม25เป็นไปไม่ได้ นี่คือศึกษาจากไอ้ตัวเองจากความเป็นจริงของเรานี่คือจากสิ่งที่เป็นวัตถุนะ ทีนี้อีกอย่างหนึ่งเราก็อาจจะศึกษาจากเหตุการณ์ในชีวิต เหตุการณ์ชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องไปเอาชีวิตคนอื่นเพราะชีวิตของเราเรารู้เราผ่านมาเองประสบเองเราพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในชีวิตเราเอาที่เราประทับใจที่เราจำได้ ทั้งในทางดีคือทางที่ถูกใจแล้วก็ทั้งในทางที่ไม่ถูกใจที่ทำให้ทุกข์ทนหม่นหมองนักเนี่ยเอามาดูเอามาศึกษา ว่าไอเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตนั้นทั้งที่ เศร้าหมองทั้งที่ชื่นชมยินดีรักษาไว้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยสักอย่าง
เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์
ใช่รักษาไว้ไม่ได้อะไรที่แหมมันถูกใจเราก็อยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่แล้วก็จะเห็นได้ว่ามันไม่อยู่มันไปเนี่ยเมื่อไหร่ มันไปตามเหตุตามปัจจัยพอมีเหตุปัจจัยเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนแปลงไป ทั้งในทางดีและไม่ดีไอ้ที่เราไม่ชอบที่เราเกลียดก็เหมือนกันมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยอีกเหมือนกันเนี่ยเราหมั่นศึกษาอนิจจังทั้งสิ่งที่เป็นวัตถุ จากตัวเราเองนี้เพราะเราพิสูจน์ได้แล้วก็ทั้งสิ่งที่เป็นนามธรรม คือเป็นสิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ผ่านมาแล้วก็พิสูจน์ด้วยใจของเราเองเนี่ยนั่งใคร่ครวญอย่างสมมุติว่ามาที่นี่แล้วเนี่ยนะเราลองนึกดูซิว่าเรามาที่นี่แล้วแล้วเราพบไอ้เหตุการณ์อย่างนี้แล้วเราจะลองมาใช้สถานที่เงียบๆเหล่านี้เพื่อนั่งสงบสงบเย็นๆแล้วก็ศึกษาดูใจของเราได้ไหมนี่แหละถ้าเราทำอย่างนี้นี่คือการปฏิบัติ การปฏิบัติที่ใจเพื่อดูอนิจจังอย่างเดียวเท่านั้นนะ ดูอนิจจังอย่างเดียว
ยังไม่ถึงทุกขัง
โอ้ยังถ้าเราเห็นอนิจจังต้องเห็นอนิจจังให้ชัดก่อน
ครับ
ถ้าไม่เห็นอนิจจังจะไม่มีวันเห็นทุกขัง เราต้องเห็นจนชัดประจักษ์ชัดอยู่ในใจ ในเรื่องของอนิจจังว่าอ๋อผลที่สุดแล้ว ชีวิตนี้มันไม่อยู่ที่ มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงเกิดดับเกิดดับเกิดดับและนี้เป็นกฎธรรมชาติเป็นจริงๆมันเกิดขึ้นเองอย่างนี้มันไม่เปลี่ยนไปอย่างอื่นมันเกิดขึ้นเองอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา และเราจะค่อยๆซึมซาบเห็นสภาวะของทุกขังทีละน้อยละน้อย โดยไม่ต้องบังคับมันเห็นเองให้ ทุกท่านเนี่ยนะ
ครับ
ได้มองสังเกตในเรื่องของอนิจจัง คืออย่ารับอนิจจังแต่เพียงปากอย่างพล่อยๆมันจะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะมันจะไม่ถึงการปฏิบัติแต่อยากให้ใคร่ครวญในเรื่องของอนิจจังถ้าเรายอมรับอนิจจังอย่างด้วยใจเพราะใจสัมผัสกับสภาวะของความเป็นอนิจจัง ชีวิตเราจะเบาขึ้นมากเลยจะไม่หนักไม่เครียดเหมือนอย่างที่เราเป็นอยู่เพราะเราค่อยๆมองเห็นว่าจริงๆมันเป็นอย่างนี้มันเป็นกฎธรรมชาติหน้าที่ของเราก็คือต้องแก้ไข ตามสติปัญญาตามเหตุปัจจัยที่ควรจะเป็น ทีนี้ถ้าหากว่าเราหมั่นดูอนิจจังจนกระทั่งใจมันชัดเพราะมันสัมผัสแล้วเราก็บอกเราพอเห็นน่ะเห็น เราก็จะค่อยๆเห็นสภาวะของทุกขัง ทุกขังอันนี้ในกฎไตรลักษณ์กับทุกขังในอริยสัจสี่คนละอันนะ ในอริยสัจสี่นั่นทุกข์ นั่นหมายถึง ความจริงเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ที่จะอธิบายถึงลักษณะอาการของความทุกข์ ว่าเป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ ที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงในเราเนี่ยข้างในเราเนี่ยแต่ส่วนทุกขังนี่หมายถึงสภาวะ ของความทนได้ยาก ความทนอยู่ไม่ได้ ของทุกสรรพสิ่งในโลกเลย ไม่ว่าเป็นวัตถุสิ่งของต้นหมากรากไม้พืชพันธุ์ธัญญาหารเม็ดกรวดเม็ดทรายท้องฟ้าดินน้ำอากาศตลอดจนกระทั่งถึงผู้คนสัตว์ ทั้งหลายรวมทั้งเราด้วย
ทนได้ยากหมายถึงว่า
ทนอยู่ไม่ได้ มันทนอยู่ไม่ได้ก็เหมือนอย่างตัวเรา เราอยากจะหนุ่มตลอดเวลา แต่ว่ามันก็ทนไม่ได้คือว่ารักษาความหนุ่มเอาไว้นั้นไม่ได้ความหนุ่มนั้นมันจะต้องค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเป็นความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความเป็นคนแก่ความชราจนกระทั่งสลายไปที่สุดนี่คือสภาวะของทุกขัง แล้วอย่างไอ้ก้อนหินก้อนนี้เนี่ยเรามองดูสิ มันก็ไม่สะสวยแล้วใช่ไหมฮะมันเต็มไปด้วยตะไคร่คราบแล้วก็มองดูมันคล้ำเก่าแก่ นี่คือสภาวะทุกขังของไอ้ก้อนหินอันนี้ ลองย้อนนึกไปเมื่อไอ้ก้อนหินก้อนนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้ใหม่ๆครั้งแรกมันคงสะอาดสะอ้านเกลี้ยงเกลามันก็น่ารักน่าเอ็นดูเหมือนไอ้เด็กๆ 4-5 ขวบที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักน่าชม แต่กาลเวลาผ่านไป อนิจจังเกิดขึ้นความเปลี่ยนแปลงมันก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆ จากก้อนหินก้อนเล็กเป็นก้อนหินก้อนใหญ่จากก้อนหินสะอาดแต่แล้วก็เพราะเหตุปัจจัยที่ถูก ฟ้าถูกฝนถูกแดดถูกความสกปรกของคนอาจจะมาป้ายมาอะไรเห็นไหมนี่เหตุปัจจัย มันก็จึงแสดงถึงสภาวะของทุกขังคือความทนอยู่ไม่ได้ ทนอยู่ไม่ได้ก็คือทนอยู่ตามสภาพเดิมไม่ได้ เพราะมันเปลี่ยนแปลง เพราะมันเปลี่ยนแปลงมันจึงทนอยู่ไม่ได้ ทีนี้ใจของ
เพราะอนิจจังก็เลยเกิดทุกข์
ใช่ค่ะ
ครับมองตรงนี้ให้เห็น
ที่ ใช่เพราะงั้นมันถึงต้องเริ่มด้วยอนิจจัง
ครับ
ทีนี้คนเราเนี่ย พออะไรถูกใจมันจะเอาให้คงอยู่ทน เหมือนไอ้สร้างบ้านสวยงามขึ้นมาก็หวังให้บ้านเนี่ยมันสวยอย่างนั้นสะอาดอย่างนั้นเหมือนเมื่อวันขึ้นบ้านใหม่ มันจะผ่านไป10 ปีแล้วพอไหนตะกระเทาะสักนิดหนึ่งตรงไหนมันสกปรกสักนิดก็โอ้ยบ่นเป็นวักเป็นเวรปวดหัวตัวร้อนนี่เพราะไม่รู้จักทุกขังไม่รู้จักทุกขังก็เพราะไม่รู้จัก อนิจจัง เพราะฉะนั้นแทนที่จะไปบ่นไปว่าไปจู้จี้ให้ใจต้องหมองหม่นเราแก้ไขสิจะทำยังไงจะปรับปรุงยังไงให้มันมองดูเรียบร้อยงดงามเราก็ทำ นี่คือสภาวะของทุกขัง ซึ่งเราจะดูได้จากทุกอย่างอีกเหมือนกัน ทีนี้ถ้าหากว่าผู้ใดก็ตามปฏิบัติที่ใจ ด้วยการ ศึกษาใคร่ครวญดูสภาวะของอนิจจังให้ชัดชัดชัดจนเห็นสภาวะของทุกขังทุกขังทุกขัง คือทนอยู่ไม่ได้ ไม่ช้าไอ้ใจที่มันยึดมั่นว่าเป็นตัวเป็นตน เป็นนั่นเป็นนี่อยู่อย่างนั้นว่าเป็นอัตตามันก็ค่อยๆสลายคลายไปเพราะมันจะซึมซาบเข้ามาเองว่าพุทโธเอ้ย ไอ้ตัวตนของฉันเนี่ยมันไม่เห็นจริงเลย มันก็เปลี่ยนแปลงมาจนเดี๋ยวนี้พอส่องกระจกเขาโอ๊ยเดี๋ยวนี้ทำไมมันเล่าเหลาอย่างนี้
<laughs>
บางทีมันถึงก็เหลาเหย่ดูไม่ได้เลยทำไมมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมมันค่อยๆเห็นเข้าแล้วไหนล่ะไอ้อัตตาตัวตนโก้หรูหนุ่มหล่อเฟี้ยวมันไปไหน
ครับ
มันหายไปซะแล้ว
หายไปหมดแล้ว
นี่ก็จะค่อยๆเห็นความเป็นอนัตตา นี่ความเป็นอนัตตาเราจะไปสร้างมันขึ้นมาว่าอนัตตาคืออย่างนี้ไม่ได้มันต้องศึกษาไปทีละขั้นตอนจากอนิจจังไปทุกขังก็ค่อยๆซึมซาบในสภาวะของความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน อนัตตาคือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน คือที่เราพูดอย่างนี้ก็เพื่อจะ ขี้เกียจฟังที่ว่าก็นี่ไงตัวตน ก็จริงมันก็เป็นตัวเป็นตนตามที่ธรรมชาติให้มา แต่มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนจริงๆเพราะมันทนอยู่ไม่ได้เพราะมันต้องเปลี่ยนแปลง และผลที่สุดมันก็สลาย ซึ่งจะเห็นเมื่อหยุดหายใจ ถ้าเอาให้ชัดพอหยุดหายใจก็นอนเป็นท่อนไม้ท่อนฟืน และผลที่สุดก็ค่อยๆผุพังแตกสลาย กระจัดกระจายกลายไปเป็นดินเป็นทรายเป็นปุ๋ยเป็นอะไรต่อไป นี่คือสภาวะของความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เพราะฉะนั้นนี่คือกฎธรรมชาติที่ควรจะศึกษาถ้าศึกษาเพียงเท่านี้เท่านั้นน่ะ เราก็จะรู้สึกว่าปะโถเอ้ยไอ้ที่เบียดเบียนกันแข่งกันแย่งกันจะเอาโน่นเอานี่ แบ่งกันไม่ได้เนี่ยเพื่ออะไรผลที่สุดก็ลงเอยแบบเดียวกัน รักกันไม่ดีกว่าหรือ แบ่งกันไม่ดีกว่าหรือมันจะได้มีความสุขด้วยกันผลที่สุดไอ้ความรวยมันก็เข้ามาสู่ใจร่ำรวยด้วยความรักพร้อมที่จะให้โอกาสแก่คนอื่นพร้อมที่จะแบ่งปันกับคนอื่นฉะนั้นความยากจนคืออะไรไม่รู้จัก ไม่รู้จักเลยถ้าเรารู้จักเรื่องรากเหง้าของชีวิตไม่รู้จักความจนมันจะมีแต่ความรวยรวยอยู่ด้วยความอิ่มใจความสุขใจแล้วก็ความเพลิดเพลินในการที่จะให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษย์ และผู้อื่น
ต้องเลือกเอาใช่ไหมฮะว่าจะเลือกรวยแบบไหน แบบที่ท่านอาจารย์ว่าหรือจะรวยแบบที่ใฝ่ดิ้นรนกันอยู่
จะเลือกรวยอย่างผู้มีชีวิตที่สมบูรณ์ที่ถูกต้องแท้จริงหรือจะเลือกรวยอย่างผู้ที่มีชีวิตอย่างขาดขาดวิ่นวิ่นกระปล้องกับแปร่ง
ก็เลือกเอาเอง
เลือกเอาเอง
<laughs> ครับ
ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แต่ธรรมรังสีตาพระพุ ทรงประสงค์ มั่นหมายจะเสริมสร้างสถาปโลกให้ยืนยงปลอดภัยพินาศคงเป็นโลกสุขสถาพร หากแลงพระธรรมยานอันธพาลกาลีบรจะครองโลกเป็นอากรให้เลวลู่สู่เดรัจฉานจะทุกทนทั้งคืนวันพิฆาตกันบ่มีประมาณด้วยเหตุอหังการเข้าครองโลกวิโยคธรรม บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี บรรษัทพระพุทธองค์จึงประสงค์ประกอบกรรมตามแนวพระธรรมนำให้โลกพ้องผ่องพ้นภัยเผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัย 84,000 ในอุทิศทั่วทั้งปัตตภี